รีวิวปืน Dart Zone ที่ผมบอกเลยว่าแปลกแหวกแนวมาก CornerFire
มีไหมออกแบบมาเพื่อหลบมุมแล้วตัวปืนปลายกระบอกจะหัน
เพื่อ หมุนนะคะ
เฮ้ยสูงอีกนิดสูงอีกนิดเวลามีคนมาปุ๊บรู้คนมาใช่ไหม
อ่า
หักปุ๊บปุ๊บเข้านี่
เฮ้ย
ยิงปากปากปาก ตายเรียบ
วันนี้นะเพื่อนเราจะมารีวิวปืน Dart Zone ที่ผมบอกเลยว่าแปลกแหวกแนวมากคือเมื่อคุณจะหลบอยู่ที่ไหนอ่ะคุณก็สามารถยิงเป้าหมายของคุณโดนแน่นอนครับ
เฮ้ยทำไมอ่ะ
เหมาะกับเลบอนเลย
เออใช่
ปกติเลบอนไปวอลเล่นซ่อนแอบอีคิวกำลังจะบอกว่าปืนนี้ต่อให้เลบอนซ่อนแอบก็ยิงคนอื่นโดน
แน่นอน
เพราะว่าเรากำลังรีวิวปืน
CornerFire
corner แปลว่า
<laughs>
โอ้ชอบเปิดโหมดเครื่องบินคนเนี้ยโอเคครับปืนที่เรารีวิววันนี้คือ Dart Zone CornerFire ตัวนี้ครับบอกเลยว่าเป็นปืน auto
ยังอดยังอด
เมื่อคุณหลบมุมคุณไม่ต้องยิงเยอะครับแอบยิงแล้วยิงเขาเลยนี่
ใช่ครับ คือผมบอกเลยว่ามันสามารถหักหัวได้นะแบบปิ๊กปิ๊ก
ตามรูปเลย CornerFire ปืนหักมุมแล้วยิง
ไอ้เนี้ย
ยิงได้ถึง25 เมตรครับ
เรามาดูกันว่าปืนหักมุมแบบเนี้ยหลบอยู่วิถีอยู่อย่างนี้จะยิงโดนได้ไงเพราะงั้นไปดูกันครับ
เออ
ลงมาเลย
มีไหมหมดแล้วอุ้ยทั้งกล่องมีแค่นี้ครับ
ทำไมพูด
เอ้ย
ในบอลดูสิ
หู เฮ้ย
ไหนดูหุย
ยังไง
อุ้ยยังโหดนะครับทุกคน
โหดยังไงครับ
เฮ้ย อย่างเท่ นี่อ่ะบ้า
ให้ จะไม่ได้
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่มันจะยิงตัวเองทำไมเรา คนละฝั่ง ปลายกล้องโอเควิธีประกอบก็แค่หมุนเข้าไปนี่ปืนมีแค่นี้เลยนี่เวลายิงนะปืนนี้บอกเลยว่าหลบยังไงเนี่ยเราหลบอย่างนี้ใช่ไหม
นี
กดนี่ค้างไว้ปุ๊บ
่
นี่
โอ้แล้วมันมีกล้องแบบสี่ด้านนะเนี่ยป้าเห็น
สามารถ อุ้ยที่สำคัญบอลเอามือไว้ตรงนี้สิ เนี่ย
เอ้ยทำไมอ่ะ
คือเราเล็งแล้วมันเห็นตรงนี้เลยนะ
ทำไมมันเห็นนะมันก็เป็นตรงนี้ด้านหน้าไม่ใช่เหรอ
เนี่ย นี่เขามีจุดกระจกหักเหอยู่ตรงนี้นี่พอส่องเข้าไปปุ๊บจะเห็นอีกมุมหนึ่ง
เป็นกระจก
ประมาณนี้มาดูที่ตัวปืนกันเลยบอลนี่คิว
เนี่ย อ่ะ
ปากกระบอกเหมือนเดิมเราต่ออะไรไม่ได้เลยนะ
ใช่ครับ
ปืนนี้จุดแต่งไม่มีแล้วเพราะเขาแต่งให้หมดแล้ว
มีแต่ที่ใส่สายตรงนี้
มีสลิงเมาส์ให้ใส่เวลาแบบเราแข
สลิงตอนโห
วนกับตัว
นไปแล้วฟิว
แขวนเอาไว้แขวนตัว
โอ้โหคุณไม่รับมุกเนี่ยโอ้โหคุณไม่รับมุกเนี่ย
นี่ครับ
ไม่ดีเลย
ด้านบนนี่จะมีตัวกล้องนะเป็นศูนย์เล็งศูนย์เล็งตรงนี้ถัดมาเป็นกล้อง
อ่า แล้วก็กล้อง
ไม่ดี
ที่มีกระจกเวลาหักเหของมุม
อันนี้ไม่สามารถถอดได้ด้วยนะครับ
แบบนี้ ถอดได้ไหมถอดไม่ได้นะแต่ว่าตรงเนี้ยมันมีกดให้กระจกหมุนให้กระจกมันลง คือถ้าใครจะเล็งตรงๆเนี่ยกดลงมาแบบนี้เนี่ยมันจะเห็นศูนย์เล็ง
หึ
เพราะอันนี้คือที่ขึ้นลงของกระจกอันเนี้ยให้กระจกขึ้นลง
ใช่
โอ้ยล็อกได้นี่กดลงให้สุดล็อกถ้ายิงตรงๆควรล็อกไว้นะเพราะว่าศูนย์เล็งจะไม่มีอะไรบังไง
เฮ้ย
ตรงนี้ก็เป็นจุดใส่แมกกาซีน
ใช่ครับ
นี่ใส่กระสุนว่างั้นเถอะ
อืม
สามารถปลดออกได้นะแค่กดเข้าไปเนี่ยดันออกมาอย่างนี้ครับนี่
ได้
ก็คือมี10 นัดก็จริงแต่ถ้าคุณมีแมกกาซีนนี้เปลี่ยนนะคุณสามารถยิงเสร็จปุ๊บเปลี่ยนได้เลย
ได้เฮ้ยนี่เฮ้ยผมขอดูหน่อย
เป็นแบบนี้นะคิวใส่กระสุนครับ
ได้ครับ
สลิงเมาส์มีแขวนเยอะนะมีด้านหน้าด้วย ด้านบนด้านหลัง ตรงนี้เนี่ยเลบอนเห็นไหมจุดนี้คือจุดที่กดค้างไว้ แล้วตัวปืนปลายกระบอกจะหัน
เพื่อ หมุนนะครับ
นี่นะครับอย่างนี้ ปึ๊บ
แฟบฟื้ฟ้า
ถ่ายว่ามีสลิงเมาส์ข้างล่างด้วยตรงนี้ด้วยนะครับ นี่ไกลปืนไกลปืนเหมือนเดิมไม่มี safety ก็คือต้องกดมอเตอร์ก็คือระบบ safety ในตัวครับกดนี่ค้างไว้ถึงจะยิงได้นะครับนี่
ใช่ครับ
เนี่ยเห็นไหมพอกดค้างปุ๊บตัวนี้มันทำงานเห็นปะตัวเนี้ย ตัวที่ดันกระสุนนะครับ ถ้าไม่กดมันกดไม่ได้
อืม
พันท้ายไม่มีต่ออะไรไม่ได้นะครับ
อ่า
หมดแล้วอ๋อแล้วใส่กระสุนยัง
นี่ครับ
กระสุนใส่ง่ายๆแค่นี้เอง
10 นัดบึมบึม
ใส่เสร็จดันเข้าไปกดเข้าไปอย่างนี้นะครับนี่กดเข้าไปปุ๊บ
แปม
อยู่เลย
ว้าว
จบพร้อมเล่น
ใส่ถ่านกัน ที่ใส่ถ่านอยู่ตรงนี้ โอเค ถ้าใครไม่อยากใช้น็อตแบบนี้มันมีตัวที่เป็นแบบเป็นหมุดเอาไว้หมุน
ถ่าน6ก้อนใส่ตรงนี้จบเลยปืนนี้แค่นี้พร้อมเล่นเลยบอล
ใช่ครับ
เฮ้ย
ลองดูซิพอใส่แล้วเป็นยังไงครับ
โอ้นี่ครับตัวปืนเบามากครับแล้วแบบมองกับผมครับ
มองอีกแล้ว
ทำไมครับ
เพราะว่ามันซุ่มอย่างนี้
อ๋อ
อ๋อซูม
เมื่อกี้แบบเก็บบู
พอแบบเราไปลองยิงดีกว่าเนาะว่าปืนนี้จริงๆแล้วมันยิงแล้วมันต้องแอบยังไงมันถึงจะยิงได้ โอเคครับเดี๋ยวพ่อก๊อฟให้น้องเลบอนลองนะสมมุติเราวิ่งมาปุ๊บ แล้วหลบมุม หลบมุมเพื่อยิงนะอันนี้คือเลบอนจะไม่ตายแล้วลองยิงสิ หลบแล้วยิง เมื่อกี้มันต่ำกว่าเป้าเมื่อกี้เลบอนเล็งจากอะไรเมื่อกี้
หมุนแล้วครับ โยนเล็งจากกล้องครับ
แล้วกล้องมองเห็นอะไร
เห็นตรงเป้าแต่ว่ามันอาจจะไม่ตรงครับ
โอเคครับเดี๋ยวลองให้คิวลองยิงบ้างครับ
ได้ครับ ค่อนข้างกระสุนค่อนข้างจะก่อกลุ่มนะจากที่ยิงแล้วก็ยิงค่อนข้างตรงนะ
โอเคครับอันนี้จะลองแบบมุมหรือว่าไง
เราเอามุมนี่แหละเฮ้ย
เฮ้ยสูงอีกนิดสูงอีกนิด อีก
โดนบ้างไหม
โดนหลังๆโดนเพราะว่าไอ้เป้าที่ตั้งมันต้องอยู่ตรงกลางเลยลูก
ใช่ครับ
ระยะหวังผลก็ไม่ได้ไกลมากประมาณ10 เมตรได้นะ
แต่เมื่อกี้ตอนที่ผมได้ยินเสียงว่ามันโดนตึกๆอ่ะคือในกล้องเนี่ยเราก็เห็นว่ามันแบบมันตรงกับเป้าเลยนะคือแบบในกล้องถือว่าใช้ได้จริงนะ
โอเคครับผมเมื่อกี้เด็กๆลองแล้วเดี๋ยวพ่อก๊อฟลองมั่งลองดูที่เวลาเข้ามุมแล้วยิงวิถีเป็นยังไงพอดีเด็กอาจจะแบบเล็งยังไม่แม่นไงต้องดูผู้ใหญ่ลองดู
ได้ครับ
เราหักมุมปุ๊บ หาวิถีก่อนเจอแล้วเจอคู่ต่อสู้แล้ว
โอ้
โดน
โดนโดนโดนเฮ้ย
โดนเฮ้ย เฮ้ย
โอ้โหหวังผลได้เลยเนี่ย
เฮ้ยโดนเป้าด้วยอ่ะ
เฮ้ยเนี่ยหวังผลจากเนี่ยนี่เล็งคือแบบให้ศูนย์เล็งนี่อยู่กลางเป้าเลยโดนเลยใช่ไหม
ใช่
โอเคครับถือว่ายิงดีเลยดูนี้ ปืนที่เอาไว้แอบซุ่ม เวลามีคนมาปุ๊บรู้คนมาใช่ไหม
อ่า
ปุ๊บเรายิงตรงนี้เราหักปุ๊บ ปุ๊บเข้านี่ยิงปากปากปาก ตายเรียบเดี๋ยวเรามาวัดที่ความแรงจากเครื่องวัดกระสุนกันครับว่ายิงได้เท่าไหร่
ครับ
โอเคครับ 96.80 95 โอเคครับเมื่อกี้เราไปลองยิงมาก็อย่างที่เพื่อนๆเห็นเนาะ
อ่า
ว่าปืนนี้เนี่ยไม่ได้มีประสิทธิภาพที่แรงเหมือนปืนอื่นๆเพราะว่าความแรงที่เราวัดจากเครื่องวัดกระสุนเนี่ยประมาณ90
ใช่
อืมฮึ
แต่ถ้าเปรียบกับ Nerf เนี่ยปืน Nerf ที่เราเห็นตามห้างเนี่ยได้ประมาณ60 ปืนนี้ก็ถือว่าแรงกว่า
อืม
Nerf นะระยะหวังผลประมาณ10
ใช่
เมตรเนี่ยหวังผลได้
ถูกต้อง
แต่ถ้าเกิน10 เมตรไปมันจะย้อยลงแล้วมันก็อาจจะแบบไม่ได้ยิงแบบแม่นยำขนาดถ้าเกิน10
อ่า
เมตรขึ้นไปเพราะฉะนั้นปืนนี้เนี่ยออกแบบมาเพื่อหลบมุมเข้ามุมประสิทธิภาพอยู่ตรงนี้เพราะฉะนั้น
อ่า ใช่
ระยะ10 เมตรถ้ามีคนมาแล้วหลบเนี่ยถือว่าปืนนี้ยิงได้ผลเลย
ใช่ แล้วพอผมแบบหลบมุมนะทุกคนรู้สึกว่าเฮ้ยกล้องมันใช้ได้จริงอ่ะ
ใช้ได้จริงครับเพราะว่าใช้หลักนี้เลย
คือแบบ ในกล้องที่เรามองกับแบบที่เรายิงเฮ้ยมันตรงมากเลยทุกคนจากที่ในกล้องก็คือแบบดีมากผมชอบมากครับปืน
แต่ใครใช้ปืนนี้ต้องคล่องแคล่วว่องไวครับไม่ใช่ว่าหลบอยู่ตรงมุมแล้วแบบโดนคนยิงหลังอะเราหันไปเฮ้ยทำไมไม่เจอใครเลย หันกลับมาเอาเฮ้ยโดนยิงหลัง
แล้วบอลเป็นแบบประเภทไหนประเภทโดนยิงหลังหรือว่าคล่องแคล่ว
ผมประเภทแบบยิงสายบูแบบ แล้วก็เข้าไปซุ่มแล้วก็วิ่งไปตาย
คุณบู๊เลยเหรอ
อะไรอ่ะ
สรุปก็คือซุ่มแล้วโดนยิงหลังอยู่ดี
ใช่
มันต้องคล่องแคล่วว่องไวก็
เออ
ใช่
คือเราสู้แบบนี้แหละปืนนี้บอกเลยว่ายิงตรง
อ่ะ
ไกลปืนตอบสนองดีมากคุณกดรัวแป๊บเดียวหมดแม็กแน่นอนเพราะนั้นแต่พอเราเห็นปุ๊บ
ถูกต้องครับ
เห็นแบบคู่ต่อสู้ด้านหลังปลอดภัยแล้วเราแอบมุมแล้วรอ
อืม
อย่างนี้ปุ๊บ
โอ้
รับรองได้ผลครับผม
และปืนนี้ก็สามารถสั่งซื้อที่ร้าน 3 Up นะครับแล้วก็เพจ Dart Zone Thailand ทั้ง Shopee และ Lazada เลยนะ
ถ้าที่ห้างยังไงบอลที่ห้าง
ที่ห้าง
โอ้โห
ส่งไปไม่ได้
เอามาทำไม
ที่ห้างนี่คือ
เดี๋ยวแล้วคุณส่งมาไม่ดูเลย
ดูเลยที่ห้างนี่คุณจะไปเที่ยวห้างเลยห้างก็ซื้อได้ที่แผนกอะไรที่แผนกอะไร
ที่แผนกของเล่นครับ
ของเล่นนะห้างชั้นนำทั่วประเทศ
ถ้าใครชอบฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราทำคลิปต่อๆไปนะครับสวัสดีก็ลาก่อนบ๊ายบาย โอเค
เจ็ดจี๊ด
จี